ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับผม ตอบคำถามของพี่ชายอีกท่านหนึ่งนะครับ พี่เขาขอมานะครับ ว่าให้ทำคลิปข้อดีข้อเสียระหว่างร่องแคบกับร่องกว้างให้หน่อยนะครับ ครับ ก็สำหรับมีด อันนี้มาพูดถึงมีดร่องกว้างที่ผมใช้กรีดอยู่เป็นประจำก่อนนะครับ มีดร่องกว้างนะครับ แล้วก็กราบขออภัยนะครับ ที่ผมไม่ได้มีมีดร่องแคบมากรีดให้ดูนะครับ มีดร่องกว้างนะครับ ข้อดีเลยนะครับ ข้อดีของมีดร่องกว้างนะครับ อันดับแรกตอนที่เราเริ่มได้รับมีดมาเลยนะครับ อันดับแรก มีด ข้อดีคือมีดแต่งง่ายนะครับ แต่งง่าย ลับคมง่ายนะครับ แต่งง่าย ลับคมง่ายนะครับ ส่วนมีดร่องแคบนะครับ ร่องแคบนะครับ อันนี้พูดตามความรู้สึกของตัวผมเองนะครับ มีดร่องแคบจะแต่งคมยากกว่านะครับ ยากกว่ามีดร่องกว้างนะครับ แต่นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับผม ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ผมแค่แชร์ประสบการณ์สำหรับความรู้สึกของผมนะครับ ที่ผมได้ลองนะครับ ข้อดีของมีดร่องกว้างคือแต่งคมง่ายนะครับ ลับคมง่าย มีดร่องแคบจะแต่งคมยากกว่านะครับ ในการกรีดนะครับ การกรีดนะครับ มีดร่องกว้างนะครับ ถ้าว่าเป็นสำหรับมือใหม่ที่ว่าอยากหัด อยากฝึกหัดกรีดยางนะครับ มีดร่องกว้างจะมีข้อเสียมากนะครับ มีข้อเสียมากกว่ามีดร่องเล็กนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญหรือว่าท่านที่ว่าเพิ่งหัดกรีดยางนะครับ เพราะมีดร่องกว้างมันจะคมมีดยากกว่านะครับ และน้ำยางมันจะบาออกข้างได้ง่ายกว่านะครับ มีดร่องเล็กนะครับ มีดร่องเล็กจะมีข้อดีกว่านะครับ คมมีดได้ง่ายนะครับ คมมีดได้ง่ายนะครับ และน้ำยางก็ไม่ค่อยไหลบาออกข้างนะครับ สำหรับมีดที่ว่าร่องเล็กนะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ คนคนละแบบนะครับ แต่สำหรับการกรีดนะครับ การกรีดนะครับ แต่ว่ายางที่มีความบางนะครับ ยางที่เปลือกบางหรือยางเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ร่องแคบจะกรีดได้ดีกว่านะครับ ร่องแคบจะกรีดได้ดีกว่าร่องกว้างนะครับ แต่นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ชอบมีดร่องกว้างนะครับ บางท่านก็ชอบมีดร่องแคบนะครับ ความชอบในการกรีดมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้นะครับ การกรีดผมจะไม่พูดถึงมากนะครับ แค่จะ มาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างมีดร่องกว้างหรือร่องแคบนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงไม่อยากพูดถึงเรื่องการกรีดนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านนะครับ ความชอบ การใช้แล้วคล่องมือไม่คล่องมือนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมพูดเฉพาะความรู้สึกผมนะครับ ผมก็ชอบกรีดมีดร่องกว้างมากกว่าร่องแคบนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมฝึกหัดกรีดตอนแรกๆ นะครับ ผมกรีดมีดร่องกว้างนะครับ ผมก็เลยมีความชำนาญในมีดร่องกว้างนะครับ แต่ก็ถ้าว่าสำหรับมือใหม่นะครับ มีดร่องกว้างผมไม่ค่อยอยากแนะนำให้นำไปฝึกกรีดนะครับ เพราะว่ามันจะคมมีดยากกว่านะครับ ในความรู้สึกผมนะครับ จากที่ผมได้ลองกรีดมีดร่องแคบนะครับ มีดร่องแคบจะกรีดง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าการกรีดนะครับ มีมีดอยู่สองเล่มนะครับ ร่องแคบกับร่องกว้างนะครับ กรีดนะครับ คนกรีดคนเดียวกันนะครับผม แต่ว่าวันนี้เรากรีดมีดร่องกว้างนะครับ ร่องกว้าง พอเรามากรีดมีดร่องแคบซ้ำรอยนะครับ ซ้ำรอยเดิมนะครับ มีดแรกนะครับ มันจะมีความรู้สึกว่ามีดร่องแคบกรีดยางออกกว่านะครับ มีดร่องแคบกรีดยางออกกว่า กรีดยางออกกว่า ทำไมนะครับ เพราะว่ามีดร่องแคบมันจะกินร่องลึกกว่านะครับ ลึกกว่ามีดร่องกว้างนะครับ พูดถึงในว่า อันนี้ผมพูดถึงที่ว่านำมีดร่องแคบมากรีดซ้ำมีดร่องกว้างนะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันนะครับ ถ้าว่ามีดร่องกว้างไปกรีดซ้ำนะครับ ซ้ำมีดร่องเล็กนะครับ จะมีความรู้สึกว่ามีดแรกกรีดไม่ออกนะครับ เพราะว่ามีดร่องเล็กนะครับ มันกินลึกนะครับผม กินเป็นร่องลึกไปนะครับ ร่องลึก พอมีดกว้างนี่คมมันจะเสมอนะครับ มันจะไม่เป็นร่องนะครับ พอเราไปกรีดแล้ว รู้สึกได้เลยนะครับ ว่าน้ำยางไม่ค่อยออก นอกจากที่ว่าจะกรีดนะครับ ซ้ำร่องไหนซ้ำร่องนั้นนะครับ อันนี้วิธีการกรีดนะครับ แต่ข้อดีข้อเสียก็เหมือนตอนต้นนะครับ นี่พูดในความรู้สึกผมนะครับ ข้อดีข้อเสียก็เหมือนตอนต้นที่ผมอธิบายไปเริ่มต้นคลิปนะครับ ร่องกว้างมันก็มีข้อดี มันก็มีข้อเสียนะครับ ร่องแคบมันก็มีข้อดี มีข้อเสียเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ ในการนำไปใช้นะครับ ว่าเราตัดเข้ามือไม่เข้ามือนะครับ นำไปกรีดนะครับ เวลานำไปกรีดนะครับ ครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าพี่ท่านใดนะครับ ตัดอยู่ชอบมีดร่องในมากกว่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับผม แต่ว่านี่ผมพูดแค่เพียงความรู้สึกของผมเพียงคนเดียวนะครับ ผมจะมีความถนัดมีดร่องกว้างมากกว่านะครับ สำหรับตัวผมนะครับ ครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม